นะมันพาเด็กไปคนหนึ่งอะไปลองไปดูดิไป เร็ว
เฮ้ยเด็ก
มันลากเด็กไปมันจูงมือเด็กไปนั่นน่ะ
เด็กเด็กเมื่อวาน เด็กเมื่อวาน
เขาเป็นพ่อลูกกันเปล่ารู้สึกว่า
อาจจะชายกันได้นะ
จูงมือกันแบบนี้
เพราะคนเพราะว่ามันไม่ใส่เสื้อนี่นะไม่ใช่คนธรรมดาหรอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะพี่ๆ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะ
สวัสดีครับจากช่องกินเททีครับ
สวัสดีครับจากช่องเข้าป่ากับพี่นกนะครับ
ก็นะพี่ๆ ต่อจากคลิป ที่พวกผมไปเจอไอ ตัวอะไรไม่รู้นะ ที่ทำพิธีกับเด็กนะพี่ๆ
ใช่
ก็เมื่อวานเนี่ยพวกผมก็ได้มานอนพักที่นี่นะ แต่ผมก็จะให้กิจเป็นคนเล่านะ
ใช่
เพื่อนกิจเพราะเพื่อนกิจเนี่ยเป็นคนเห็นเหตุการณ์นะ ผมไม่ได้เห็น
จากเหตุการณ์เมื่อวานเลยนะก็เราได้นำเด็กกลับมาใช่ไหมพี่ๆก็เมื่อคืน เราได้พักแคมป์นอนกับเด็กนะเพราะว่าในการเดินทางนี้เราเดินทางไกลมากๆนะยังไม่สามารถถึงได้ภายในวันเดียวนะ ซึ่งเรานอนเมื่อคืนก็ เด็กเกิดอาการแปลกๆนะลุกขึ้นมาเดิน ออกจากตรงที่เรานอนนะซึ่งพูดคุยพูดคุยด้วยก็ไม่ตอบนะแบบว่าเหมือนกับว่า ละเมออยู่อ่ะก็เดินไป เราก็เดินตามไปนะซึ่งเพราะว่าห่วงความปลอดภัยด้วยก็เดินตามไป ซึ่งเดินได้สักพักนึงเด็กหายไปต่อหน้าต่อตาต่อตาเราเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ซึ่งวันนี้เราจะไปดูอีกรอบหนึ่งนะจากจุดที่หายแต่ตอนนี้เรายังอยู่ตรงที่ เรานอนพักอยู่เพราะว่าเมื่อคืนน่ะ หลังจากเด็กหายไปต่อหน้าต่อตาเราก็ไม่สามารถ จะหาเจอได้อีกนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้ว วันนี้เราก็จะไปหาต่อ ซึ่งเราก็เดินทางสามคนเหมือนเดิมนะ ก็เราก็มีอาวุธครบเหมือนเดิม
นี่นะพี่ๆ ก็เตรียมความปลอดให้แบบให้เรียบร้อยนะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะ
ครับ
ใช่ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเจอกับไอ้พวกโจรป่าหรือว่าหมอผีที่มัน เมื่อวานอีกหรือไม่ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะหาหาเต็มที่นะ โอเคครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปกันดีกว่าครับ
ครับนะพี่ก่อนจะไปนะอย่าลืมกดติดตามให้พวกผมสามคนด้วยนะพี่ๆ ไปกันเลยครับ เพื่อนเดี๋ยวให้
เราก็เอา
กินเดินนำนะแล้วผมก็เหมือน
ครับ
ทุกรอบนะพี่ๆผมก็
เดี๋ยวเพื่อนทีจะตามหลังเรามานะ
ชอบเป็นคนอยู่ข้างหลังนะ เพื่อที่จะแบบ
เพราะว่าเขา
ป้องกันเพื่อนๆนะครับ
ที่ว่องไวของสายตา
ถ้าเกิดเกิดอะไรเกิดขึ้นผมก็เหมือนเดิมนะพี่ๆแบบรีบวิ่งไปแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ผมนะเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะพี่
เราจะกลับไปหาจุดเดิมกันนะ จะได้ ชัวร์ไว้ก่อน
ๆใช่ เราก็จะไปดูที่เดิมเนาะ เออ
ใช่ครับไปดูที่เดิม
อาจเด็กอาจจะไปอยู่ที่เดิมนะพี่ๆแต่เมื่อคืนเนี่ยเราไปดูเนี่ยไม่มีเลยนะกินนะ
ใช่ เด็กคนนั้นอาจจะไปอยู่ที่เดิมก็ได้
ใช่ก็คือเราเดินกลับไปดูไม่เจอจริงๆ
แต่ตอนเช้านี้อาจจะเจอก็ได้นะพี่
หรือว่ามันจะโดนหมอผีทำให้ สะกดจิตหรือเปล่า
ไม่แน่นะ อาจจะเป็นไปได้นะ
โหหมอพี่มีวิชาเยอะ
เราก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะแต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่
ถ้าเราไม่เจอเราก็จะไปหา ตรงที่หายไปก่อนนะ
อืม ก็ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตั้งแต่ผมได้เตะ ผมไม่รู้ว่าผมเตะอะไรนะ ผมก็ได้รู้สึกเหมือนผมผะอืดผมตลอดเวลาเลยนะพี่พี่ แบบมึน มึนหัวเลยอะ แบบผมเอายามากินก็กินไม่หายนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็เบอร์เบอร์เลยนะพี่ถ้าพี่พี่เห็นหน้าผมพี่พี่น่าจะดูออกนะ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึง ที่ที่คลิปที่แล้วนะ
อืม
เมื่อวานนะเราจะถึงตรงจุดเมื่อวานแล้ว ข้างหน้านั้นปะ
อ๋อ
ใช่ข้างหน้านั้นปะ
ข้างหน้านั่นแหละ
นี่เนี่ยข้างหน้านี่เลย
เดินขึ้นไปดูกัน
เดี๋ยวเข้าไปดูอีกนิดหนึ่ง
เราถึงจุดที่เป็นหลุมแล้วนะเมื่อวาน
หลุมแม่ง
เนี่ย
เมื่อเราฟังเคยฟังศพคนไว้นะ
ยังมีรอยต่อสู้ของเมื่อวานอยู่เลย
มันมี มีแบบว่า
นี่นะพี่พี่รอยต่อสู้ของเมื่อวาน
มี หลุมข้างๆนะหลายจุดเลย
ไม่เจอเลยปะ
เออ เนี่ย
นี่คือจุดที่ เราไปเอาเด็กออกมาจากคลิปที่แล้วนะ
ดูดิพี่พี่โล่งเลยไม่มีอะไรเลย
พวกกระดงกระดูกนี่ไม่มีเลยนะหอยโจรป่า
ใช่
ไม่รู้มันเป็นไปได้ไงนะ
พอจะรู้ว่า เออเพื่อนนกว่าอันนี้ หมอผีเนี่ยมันทำอะไร หรือเปล่ากับกระดูกที่โจรเอาไปเออโจโจรที่เราฝังไว้
อืม
มันจะไปทำพิธีแบบว่าเสกเป็นของใช้ก็ได้บางที
อืม
มันทำพิเอ้ยมันทำพวกมนต์ดำได้ป่ะพวกกระดูก
ได้
ได้ป่ะ
ทุกวิชาถ้า ไอ้หมอพี่คนนั้น
ลงมาเรามาถ่าย
มันเก่งอยู่แล้วไง
อืม
เดี๋ยวเราเอาเดินตามหาไปตรงจุดที่หายเมื่อวานดีกว่าไป
อืม ไป
เพราะตรงนี้ถ้าเราอยู่ต่อไปก็อาจจะเสียเวลาเปล่าๆ
ขนาดเม็ดข้าวมันยังเสกให้เป็นของได้คิดดู
ใช่
ใช่ไหม
ตอนนี้อาการผมนี่แย่เหมือนคนจะวูบเลยนะพี่พี่
เราจะง่วงนอนนะเพราะเมื่อคืนนี้นอนดึกไปหน่อย
แล้วเมื่อคืนเราออกตามหาแทบไม่ได้นอนเลยนะ
ใช่ครับเมื่อคืนนี้คือ ที่มันไม่แสบตา
เนี่ยตอนเนี้ยผมมันผมจะวูบนะพี่พี่
ไอ้เราผ่าน แล้วก็เมื่อคืนนี้ก่อนกลับบ้านนี่แม่ง คืนผมนี้เห็น เราขี่ตามเนี่ยรถลุงคนหนึ่งนะ แต่ผมก็มองไม่เห็นนะข้างหน้าเพราะไม่มีใครแต่เพื่อนผมจะเป็นคนเห็น
เมื่อวานซืนใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานซืนเนี่ยผมก็กินอ่ะ
แล้วเพื่อนผมนี้ตอนที่ผมกินเขาไม่รู้สึกตัวนะเขาจะพยายามที่จะขับไปข้างหน้าอย่างเดียว
เป็นคนเห็นเองนะพี่พี่ ก็คือเนี่ยผมจะเล่า
ไอ้จุดที่เรามาทำคลิปอะ
ก็คือที่ผมจะเล่าให้ฟังนะพี่พี่
แล้วก็คือ
เมื่อวานซืนเนี่ย ผมกิจ
อะไร
ชัยใหญ่แล้วก็
ไม่มอง
นกนะพี่พี่
ไม่ของใคร
แบบได้กลับออกมาจากป่านะพี่พี่พวกผมเนี่ย ก็ได้ขับรถกลับกันนะ ผมเนี่ยได้จอดรถกันไว้แบบ ข้างๆฮะ
ได้ยินป่ะเมื่อกี้ มันมีเด็กหัวเราะ
ใช่หรอ
อันนี้ไม่แน่ใจนะเสียงแบบไม่ไม่ชัดเท่าไหร่เมื่อกี้
เออ
ฝั่งฝั่งนู่นอ่ะ
ไปดูไหม
อะไรไม่รู้
เราไปดูไหม
เดี๋ยวเราจะไปดูนะ
เดินเดินเบา
ก็เดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะพี่ๆก็ ที่ผมกลับมาเนี่ย ประมาณผมผมเดินประมาณวันหนึ่งนะพี่ๆแล้วได้จอดรถไว้พอผมกลับมาถึงรถเนี่ย
มาไหน
ผมก็ได้ขับไปนะพี่ๆขับกลับอะประเด็นอะ
พี่พี่พี่ พี่
ฮะ
ไปดูไปดู
ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อนะพี่
เดินดูซ้ายมือเด็ก
ไหนไหน
ๆไหนอะ
ไปแค่แค่นี่นี่แล้วแล้วโยเยโรนะ
นี่ฝั่งนู้นมีเด็กเดินไปคนหนึ่งนะ
เฮ้ย
ใช่ปะใช่ใช่ปะ
นี่นะมันพาเด็กไปคนหนึ่งอะไปเราไปดูดิไป
ไปท้ายกัน
เร็ว
เฮ้ยเด็กเด็กเด็กเมื่อวาน
ๆมันลากเด็กไปมันจูงมือเด็กไปนั่น
เด็กเมื่อวาน
เขาเป็นพ่อลูกกันบ้างรู้สึกว่า
อาจจะชายกันได้นะ
จูงมือกันแบบนี้
เพราะคนเพราะว่ามันไม่ใส่เสื้อนี่นะไม่ใช่คนธรรมดาหรอก
เฮ้ย
แล้วเมื่อมันจะลงไปข้างล่างโน่นนะ
ข้างล่างนั่นเป็นผ่านะ
ใช่
มันเป็นช่องผ่านะ
เดินตามช้าๆกันเดี๋ยวเรารู้ตัว
นะ
เราอาจจะไปเจออะไรบางอย่างก็ได้เดี๋ยวเราเดินตามไปดู
เฮ้ยมันเป็นผ่านะมันจะอันตรายเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ต้องเดินช้าๆนะ
อาจจะมีทางลงก็ได้เดี๋ยวเราต้องไปดู
อืม เฮ้ย
แต่เด็กอะคนคนเมื่อวานจริงๆเลยนะ
เดินลำบากนะทางเดินนี้
เออ ได้คน
แต่อีกคนหนึ่งอะเราไม่รู้จักพี่ ไม่รู้ว่ามาจากไหน
เฮ้ย
ยังเจออยู่เปล่าพี่
ไม่เจอละ เฮ้ย มันหายไปไวมากเลยนะพี่พี่
โอ้โหทางโลก
เฮ้ย
รีไม่ได้นะเพราะว่ามันมีแต่หิน
ได้แค่แค่
ถ้าล้มขึ้นมานี่คือ โดนอาจจะโดนหินแทงก็ได้นะ
เราเดินไปหน่อย เฮ้ย
เห็นไหม
ตอนนี้ต้องรีบหน่อยเพราะว่ามัน
เดี๋ยวรอดู
เห็นไหม
พาเด็กลงข้างล่างนู่นโอ้โหดูดิสูงมากนะ
ก่อนรอดูก่อน
เฮ้ย
รอพี่พี่
มันอยู่นั่นไง
นั่นแหละอยู่ข้างล่างนั่นนะ
รอเจอไว้แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังลื่นนะเพื่อน
เราจะพยายามไม่ส่งเสียงนะพี่พี่
เห็นไหมนะมันเดินเข้ามาในข้างล่างนู่นนะ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ล่างแม่งยาวจัดอะ ดูดิ
ลองลองส่องเข้าไปเถอะ ลองส่องเข้าไปเลย เข้าไปข้างในนี่แหละ ลอง เดินตามลงไปดูป่ะ
เออไป
ระวังนะทางคือลื่นมากๆ
ใช่นะพี่พี่ทางคือลื่นมากๆนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนลงไปดูคนแรกนะ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ที่เดินก็เพิ่งแกเนี่ยเนี่ยใกล้บ้าง
เออ
มันมีเสียงเดินอยู่นะพี่แต่ว่า
ใช่ยังมีเสียงเดินอยู่นะ
เราตามยังไม่ทันเหมือนกันนะ
โหลื่นมากเลย โอ้ย
โอ้โดนน้ำแทงตูดนี่
เฮ้ย คิด หายไปแล้ว
ใช่ไหม
เออ
อืม
สบายลงเพลงดีเดี๋ยวตก
ระวัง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  ระวังนะ
เฮ้ย
เพื่อนน
เข้าไปทางนี้จริงป่ะเมื่อกี้
เข้าไปทางนี้แหละหายไปเลย
มึงเจอป่ะ
ไม่เจอแล้ว เสียงเสียงก็หายไปเลย
ดูดิตอนอาจจะไกลนะแต่จริงๆนี่ลึกเลยข้างในนะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
หายไปได้ไงวะ หายไปแล้วเพื่อน เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาดูนะพี่ ว่า มันเหตุการณ์เหมือนกับเมื่อคืนเนี่ย
เออ พี่พี่ดูดิ
ข้างในนี่ก็จะลึกมากๆด้วย
โอ้โหนี่เป็นถ้ำนะ
ดูความสูงของหน้าผานะพี่พี่ โอ้ยโอ้ยเย็นมากเลย
อากาศข้างในเย็นมากเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้เย็นมากเลยตรงเนี้ย
ผมผมมาทางปีนกันนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยนะคิด
ใช่ป่ะ
เออ
เข้าไปดูก่อนนะพี่
ผมขอปีนก่อนนะ
ได้ปะเนี่ย
พี่
ได้เข้ามา
ไม่มีอะไรเลย
ลองเข้าไปดูเลย เราเข้าไปลำบากมากเลยนะ ต้องปีน
ทางนี้แม่ง
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย
สูงมากเลยนะข้างบนเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยเพื่อน
น่าจะไปต่อไม่ได้น่าจะตันนะมั้งเนี่ย
มันตันแล้วอะ
โอ้ข้างใน ลองเข้ามาดูดิเพื่อนเนาะ
โอ้
แต่ข้างใน มันตันเฉยนะ เมื่อกี้เราก็เดินตามมาทันนะเพราะเราเห็นเข้ามาทางเนี้ย
อืม
เขาจะมีรูอะไรเปล่าลองหาดูดีๆ
มันไม่มีรู้อะไรแล้วอะกิด ถ้าปีนหนีเราก็คงปีนหนีไม่ทันหรอก
ใช่เพราะว่าขึ้นขึ้นไม่ได้ด้วยเนี่ย รู้สึก
ยุงเยอะมากเลยข้างในนะ
อากาศตรงนี้มันจะเย็นมากเลยด้วย
ไม่ทายากันยุงด้วยนะยุงกัดอย่างเดียวเลย
อืม ชื้นด้วย เอาไงดีหรือว่าเราจะออกไปก่อน
เดี๋ยวออกมาก่อนดีกว่า
เราจะปีนขึ้นฝั่งนี้ได้ไหมอะ
ทางนี้เหรอ
ไม่น่าได้มั้งสูง
ไม่ได้ได้มั้งเพราะว่า
เดี๋ยวที่มันไหลลงมาถล่มนะ
ใช่
เอาไง กลับทางเดิมก็ชันนะ
แล้วออกมาทางเดิมก่อน ออกยากมากเลยนะพี่พี่ เราจะต้องมาทำสำรวจอีกเยอะเลยค่อยๆ
อืมเชิงเขา
เพราะว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้นี่ มันแปลกมากเลยนะ
ใช่ นี่เหตุการณ์ที่เราไม่เคยเจอนะ แต่ผมขอออกก่อนนะพี่พี่ทางทางเนี่ยลำบากมากเลย คือ
รากไม้จะเยอะมากเลยนะ
ลำบากจริงๆเลยนะพี่พี่ แต่บรรยากาศก็สวยงามใช้ได้เลยนะกินนะ
มันเดินก็เพิ่มขวาไม่เยอะเลย
โอ้ย ขออภัยในการถือกล้องไม่ค่อยนิ่งนะพี่พี่เพราะว่าผมต้องปีนต้องป่ายนะ ทางนี้ออกได้นะกิด
ออกได้
เนี่ยทางเนี้ยปีนขึ้นไปได้นะ
ได้ปะ
ไม่รู้นะ
เราขึ้นไปทางนี้ทีเดียวเลยปะ
ได้อยู่อืมเฮ้ย
อันนี้มันจะเป็นต้นอะไรบางอย่าง
กล้วยไม้
นะครับ
ไหน
นี่
รู้สึกว่าจะเป็นก้อนเล็กนะ
ใช่
ถ้าก้อนใหญ่นี่สามารถขายเป็นราคาได้ ดีเลย ไปเดี๋ยวเรา จะขึ้นทางไหน
อ๋อขึ้นทางนี้เหรอ
จะขึ้นทางนั้นเลยปะ
ขึ้นทางนี้ก็ ได้อยู่นะไปขึ้นทางนี้เลยดีกว่า
เมื่อกับเส้นลวดเลยนะ
โอ้ย แต่ผมกลัวจะมีตัวอะไรมากกว่านะ
ปีนยากมากเลยนะต้องระวัง
เป็นการค้นพบครั้งใหม่นะพี่พี่ ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
เดี๋ยวให้กิ๊ดถือกล้องให้ผมก่อนเดี๋ยวผมจะปีนแล้วก็คอยช่วยทุกคนนะ
ทางคือคือลำบากมากเลยนะ ได้ไหม
ได้ละ ปีนขึ้นมา
โอเคนะ
ให้ให้
ได้ปะ
มา
แป๊บนึงนะ
ได้ไหม
อ่ะ
เลย
ปีนได้ไหมเพื่อน
ได้ได้ได้
ผมขอ ขึ้นมาก่อนนะพี่
จับ
นะเหยียบไม้ขึ้นมาเลย
อ่ะจับ มา
นะ อ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยว ก็ทางขึ้นก็ลำบากมากเลยชันด้วย ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ไงนะ
เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้
มันแปลกมากนะพี่ๆที่ คนสองคนเนี่ย จะหายไปได้ใน
อยู่ดีๆก็หาย
เวลาสั้นๆนะพี่
เราขึ้นมาทางนี้เลยพี่พี่
เราได้ใช้วิชาทำให้เรามองไม่เห็นนะ
ๆไปเราไปนั่งพักกันตรงนั้นกันดีกว่ามั้ง เอาไงดี
เวียนหัวเลย
เออ
ไปหาที่นั่งพักก่อน
ไป
ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วยังไม่ได้กินข้าว
ไปตรงนั้น
ผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมนั่งพักนะ
เลย
พี่หลังจากที่เราขึ้นมาจากเมื่อกี้ อาการทุกคนคือเหนื่อยมากๆเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
บวกก็ไม่ได้กินข้าวเลยนี่
แรง ไม่เหลือเลยนะ
แรงหมดเลย
ขาผมนี่
ตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
แล้วเลย เนื่องจากเรารีบหาเด็กยังไงก็ไม่สามารถกินข้าวทันนะ
ใช่นะพี่พี่ พอเราผ่านตั้งแต่ เช้าแล้วนะ ก็ ผมว่าเราต้องปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วแหละ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว เราจะต้องมาสั่ง สำรวจในนี้อีก
อืม
หลายรอบเลยเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คือประหลาดมากๆ
ใช่
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเพราะว่าคลิปก็มีเพียงเท่านี้ละ
อืม ใช่
เราก็จะต้องเดินทางกลับละ
ผมว่า ขอลาไปก่อนนะพี่ๆแต่ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าต่อเนี่ยไปติดตามในไลฟ์สดได้นะ
โอเคครับ